นี่ครับพี่น้องเขมรเดือดร้อนปั่นป่วนกันไปหมดแล้วครับท่าน ถูก โรงงานโกงค่าแรงครับท่านโกงค่าแรงแล้วก็จะไล่ออกตะพื้นตะพือเลยครับท่านมันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับอยู่ที่ ประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรนั่นแหละครับท่าน ทำไมครับรัฐบาลเขาไม่รู้จะมาช่วยประชาชนของตัวเองแล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็มีไม่มีใครรับผิดชอบเลยเลยไงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแล้วทำไม
เฮ้ยตอนเนี้ยคนเขมรกำลังจะ
จะมา อย่างน้ำท่วมเหมือนกันครับ แล้วก็จะมาโทษประเทศไทยว่าไม่ช่วยไม่อันนั้นอันนี้สารพัดที่จะเป็นว่าไป
ออกมาประท้วงกัน เขมร น่าจะเอาไอ้เนปาลเป็นโมเดลไปขับ
และสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างครับทำกับคนไทยยังไงสุดท้ายก็ลงลงที่เขา
ไปไปขับไล่
แล้วเขาเคยคิดไหมว่า
รัฐบาล คนที่โกรธแค้นก็มีเยอะแยะมากมายนะ
คนไทยเนี่ย เขาจะเจ็บช้ำอีกไหม ในเมื่อเขาโดนแล้วแล้วมาทำแบบนี้จะให้เขาไปช่วยอีกมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับท่าน พี่ๆพี่น้องคิดว่าไงครับท่านยังจะให้ไทยไปช่วยน้ำท่วมที่ท่วมบ้านเรือนของเขาทุกวันนี้ แล้วก็อีกอย่างคือที่ก่อจลาจลอยู่ใน โรงงานที่ อีกจังหวัดหนึ่งนั่นนะ กำลังจะวุ่นวายกันไปหมดไปทั่วเลยครับท่าน แล้วไม่มีใครที่จะเข้าไปช่วยรัฐบาลก็เฉยเมยโอ้โหผมไม่อยากเชื่อเลยว่าทำไมครับประเทศนี้ถึงเป็นอย่างนี้ครับ ทั้งนั้นที่ประชาชนตัวเองเรียกเขากลับไปแล้วหางานหาการให้เขาทำ สุดท้ายแล้วไม่มีงานทำก็มีลักลอบนี้เขาไทยก็เยอะแยะ และที่สำคัญคือ ค่าแรง จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไล่ออกอีกต่างหากแบบนี้มันจะไหวเลยครับท่านพี่ๆเพิ่งลองคิดดูสิว่ามันถูกต้องไหมสำหรับ เขมร เรามาดูครับว่าแต่ละคลิปที่ผมเอาไปลงเนี่ยผมก็เอามาจาก TikTok อีกช่องนึงนะครับท่านอีก ก็จะเอามาให้พี่ๆเพิ่งรู้ว่าไทยไม่ผิดนะครับไม่เกี่ยวกับไทยเลยมันอยู่ที่ประเทศของเขาว่ามีปัญญาทำให้ไทยเจ็บแสบได้ขนาดนี้แล้วทำไมไม่มีปัญญาช่วยประชาชนของตัวเองหรือว่าช่วยคนของตัวเองเกิดมาก็เป็นซะอย่างนี้นะเขมรเนี่ยเขาบอกว่า กิน อะไรนะ กินหญ้ายังดีกว่า